สวัสดีครับ ผมช่างวิน T&Y สไตล์โมเดิร์น วันนี้เราอยู่ที่โครงการแกรนด์พีโน่ มอเตอร์เวย์พระราม 9 หลังนี้เราแนะนำคุณลูกค้าให้ใช้เป็นเข็มไมโครพาย i18 เพื่อตัดปัญหาการทรุดตัวในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับผม เพราะเข็มไมโครพายเราตอกจนถึงดินดาน เช็คโบเขาให้คุณลูกค้าทุกต้น ตัดปัญหาเรื่องการทรุดตัวได้อย่างแน่นอนครับผม T&Y รับประกันผลงานครับ งานโครงหลังคาหลังนี้คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์เช่นกันครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานให้ดูอีกทีครับ สำหรับวันนี้ T&Y สไตล์โมเดิร์น สวัสดีครับ